สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แม่ใจสลายลูกดับปริศนา จากกรณีนางสาวสิริพรสิงห์สาครอายุ33ปีชาวบ้านผักตบตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีได้โพสต์ผ่านสื่อหลังจากขอชันสูตรศพลูกสาวน้องเนเน่วัย5เดือน14วันเมื่อวันที่17พฤษภาคม64ได้พาน้องเนเน่ไปฉีดวัคซีนเด็กที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผักตบหลังจากกลับมาน้องเนเน่ร้องไห้งองแงจึงอุ้มขึ้นมาปลอบและน้องก็ช็อกหมดสติส่งตัวต่อที่โรงพยาบาลหนองหานแพทย์พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตซึ่งก่อนหน้านี้สูญเสียลูกมาแล้วถึง2คนเมื่อปี 2556 และปี 2557 จึงอยากทราบสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวคนล่าสุดว่าเป็นเพราะเหตุใดวันที่ 18 พฤษภาคม 64 ทีมข่าว amarin tv เดินทางไปยังหมู่ที่ 11 ตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีบ้านของนางสาวสิริพรลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีการเตรียมตั้งโลงศพและรูปหน้าศพและดอกไม้และยังไม่มีการนำศพบรรจุในโลงเนื่องจากมีการส่งศพและอยู่ระหว่างชันสูตรบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านางสาวสิริพรสิงห์สาครอายุ 33 ปีแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เวลา 11 นาฬิกาตนเองได้พาน้องเนเน่ลูกสาวอายุ5เดือน14วันไปตามนัดเพื่อฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผักตบเป็นวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักไอกรนตับอักเสบบีฮิปและวัคซีนโปลิโอรวมไปถึงหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอและวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโรตาฉีดที่ขาสองข้างและหยอดที่ปากโดยฉีดเป็นครั้งที่2ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ฉีดไปเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ 64 โดยครั้งนั้นไม่มีอาการหรือผลข้างเคียงใดๆต่อมาหลังจากฉีดวัคซีนก็กลับมาที่บ้านและน้องเนเน่ก็ไม่มีอาการปกติจนกระทั่งเวลาประมาณ 17 นาฬิกาน้องเนเน่เริ่มมีอาการร้องไห้งอแงอยู่เกือบ30 นาทีจนผิดปกติตนเองคิดว่าหิวนมน้องก็ไม่ดื่มนมไม่นอนตนเองพยายามอุ้มน้องจนกระทั่งน้องกระตุกและแน่นิ่งไปตนจึงรีบพาไปส่งโรงพยาบาลหนองหานแพทย์มีการปั๊มหัวใจอยู่30 นาทีแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตเบื้องต้นแพทย์บอกว่าสำลักหรือมีอะไรติดคาที่หลอดลมทางญาติก็ไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดว่าเป็นเพราะเหตุใดตนเองไม่ได้มองว่าเป็นเพราะวัคซีนและขอให้โรงพยาบาลมีการชันสูตรให้แต่โรงพยาบาลปฏิเสธและบอกว่ามีสาเหตุการตายอยู่แล้วและไม่ได้เป็นคดีความจึงชันสูตรไม่ได้จนมีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กจนมีการแชร์ต่อกันไป ซึ่งล่าสุดโรงพยาบาลหนองหานมีการมารับศพน้องเพื่อที่จะนำไปชันสูตรแล้วก่อนหน้านี้ตนเองสูญเสียลูกชายคนโตชื่อน้องพอชเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 56 อายุ 2 เดือน 14 วันเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางคืนประมาณ 20 นาฬิกาตนเองอุ้มน้องกำลังจะดื่มนมน้องก็กระตุกและเสียชีวิตไปหลังจากนั้นทำการเผาศพและลูกสาวคนที่สองชื่อปาตีเสียชีวิตเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 57 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาตนเองให้ลูกดื่มนมไม่ได้ไอและสำลักกระตุกเสียชีวิตไปเลย 1 เดือน 14 วันสาเหตุการตายคือระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเฉียบพลันทำการฝังศพที่สุสานตามความเชื่อแล้วหลังจากนั้นสภาพจิตใจตนเองย่ำแย่มากอยู่บ้านไม่ได้และไม่สามารถทำอะไรได้เลยตนเองต้องไปนั่งที่ทะเลคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจนกระทั่งสภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นและมามีลูกสาวคนที่3ชื่อเนตรเกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 62 อายุปัจจุบัน 2 ปีมีอาการป่วยลิ้นหัวใจรั่วและปัจจุบันอาการดีขึ้นไม่น่าเป็นห่วงแล้วและมีลูกสาวคนที่ 4 คือน้องเนเน่อายุ 5 เดือน 14 วันเกิดเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 63 และเสียชีวิตเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 18:30 น.ที่โรงพยาบาลหนองหานหลังจากนี้หากผลชันสูตรออกมาคงมีความสบายใจมากขึ้นอยากทราบเพียงลูกตนเองเสียเพราะเหตุใดตนเองจึงอยากขอพิสูจน์อย่างละเอียดและอยากให้เป็นกรณีศึกษาของแพทย์ด้วยตนเองกับครอบครัวจะได้รู้วิธีการดำเนินชีวิตต่อไปหากจะมีลูกและตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาตนเองยังไม่ได้นอนและนอนไม่หลับเลยก่อนหน้านี้ตนเองก็เคยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการไปผูกข้อไม้ข้อมือกับพระที่นับถือทุกวันพระใหญ่ในอำเภอหนองวัวซอและพยายามทำทุกวิธีที่มีคนแนะนำเพื่อที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลตนเองยอมรับว่าระแวงและกลัวตลอดว่าลูกจะตายอีกหรือไม่ส่งผลให้ตนเองเหนื่อยและเครียดในทุกๆวันนางสาวสิริพรพาทีมข่าวไปดูบริเวณห้องนอนที่นอนกับน้องเนตรอายุ 2 ปีและน้องเนเน่อายุ 5 เดือน 14 วันที่เพิ่งเสียชีวิตไปโดยปกติจะนอนบนเตียงกับน้องเนเน่ส่วนน้องเนตรและสามีจะนอนที่ฟูกด้านล่างนางสาวสิริพรยังให้ทีมข่าวดูลิ้นชักเก็บเสื้อผ้าและสิ่งของของน้องเนเน่ที่มีการเก็บไว้เรียบร้อยหลังจากนี้จะมีการไปบริจาคเพราะไม่อยากมาทำให้ตนเองรู้สึกเสียใจและคิดถึงลูกส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ของน้องพอชและน้องปาร์ตี้ได้มีการบริจาคไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ